ลูกชิ้นป้ายเหลืองจากพ่อบ้านเวียดนาม ลูกชิ้นปลาทอดรสเด็ด ทีแรกก็ว่าจะทอดให้ชมกันนะคะ จะเอาแบบพองๆเลย แต่มันไม่พองค่ะ แถมยังติดกระทะอีกต่างหาก งงเหมือนกันว่าทำไมลูกชิ้นเจ้านี้ถึงไม่พองแล้วก็ติดกระทะ หรือว่าเขาจะใส่เนื้อปลาเยอะเกินไป เคยซื้อจากตลาดมาทอดมันพองนะทุกคนนั่นแหละค่ะพ่อบ้านป้ายเหลือง
ก็นั่น
วันนี้มาแจกสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นทอดสูตรครัวแม่นุชค่ะ โดย Mama Boonyamee รสชาติดีไม่แพ้ลูกชิ้นร้านไหนเลยนะคะ ที่สำคัญทำง่ายไม่ซับซ้อนเลยค่ะ
ที่
ส่วนผสมและวัตถุดิบทุกบ้านต้องมีอยู่แน่นอนค่ะ สมาชิกเยอะทำทานเองคุ้มเวอร์ ไปทำกันเลย น้ำ แปดสิบมิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชา พริกเผาหรือน้ำมันพริกแบบจีนที่ทำเองนะคะ อันเนี้ยสองช้อนโต๊ะไปเลยจ้าคลิปวิธีทำน้ำมันพริกเผาแบบจีนในช่องเลื่อนดูได้เลยจ้า
มี น้ำตาล
ปี๊บสองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ใครชอบรสหวานก็จัดเพิ่มไปเลยจ้า น้ำส้มสายชู ห้าช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ ชิมแล้วอร่อยคือรส ตามด้วยซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะพูนๆ
สอง
และซอสพริก สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ สูตรนี้สำหรับจิ้มลูกชิ้นปลา หนึ่งกิโลนะคะ ในส่วนของน้ำมันพริกเผาหรือว่าน้ำพริกเผาแบบจีนนะคะ กลิ่นจะไม่เหมือนกับน้ำพริกเผาไทยนะคะทุกคน ถ้าใช้น้ำพริกเผาไทยกลิ่นอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ เมื่อน้ำจิ้มเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ ใส่แป้งมันละลายน้ำเล็กน้อยค่ะ เพื่อความเหนียวข้นส่วนของน้ำแป้งใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำเล็กน้อย
ในส่วน
คนให้ละลายก่อนนำลงไปผสมกับน้ำจิ้ม ถ้าเกิดข้นมากไปให้เติมน้ำค่ะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งใสดีค่ะระวังอย่าให้น้ำจิ้มของเราข้นเกินไปนะคะ
ค่ะ
เพราะเมื่อน้ำจิ้มเย็นตัวลง เดี๋ยวจะกลายเป็นวุ้นค่ะ รสชาติครบรสค่ะ แต่ถ้าชอบแบบรสจัดจ้านเพิ่มพริกป่นเข้าไปได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดกลิ่นหอมน่าทาน ทำง่ายสไตล์ Mama Boonyamee ค่ะ คลิปนี้มีน้องแมวเหลืองมาคอยยืนกวักให้กำลังใจค่ะ
หลัง
แต่ลูกสาวบอกว่ามันไม่ใช่แมวแม่มันคือหมี
ค่ะ
เอาเถอะลูกแมวเถอะนา แต่มันคือหมีหมีนำโชคก็ได้ปะ ตกลงมันหมีหรือแมว ถ้าเป็นแมวมันก็ต้องมีหนวดสิแม่ แม่คิดว่ามันเป็นแมวมาตลอดสิบปี ทุกคนหิวแล้วมากินลูกชิ้นทอดกันจ้า โรยหน้าด้วยผักชีจะหอมขึ้นมา บ๊ายบาย